ที่มันแพงๆก็เรียนด้วยกระบวนการอย่างเราลูกเก่งผมมั่นใจว่าเก่งดนตรีแน่นอนแต่
อืม
โสหุ้ยค่าใช้จ่ายถูกกว่าเดิมอีกประมาณ6เท่า หรือ 7เท่าที่ผู้ปกครองต้องเสียในภาคแบบทั่วๆไป
อืม อืมอ
ถูกไหมฮะถูกื
ม
อะไรเงี้ยเราก็เป็นการเหมือนผมทำแกงหม้อใหญ่ ขายตรงปากซอยบ้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขายได้ทั้งคนทั้งซอยมันก็เหลือกำไร อยู่
อืม
นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้น
อื ม อืมแต่ไม่ได้สอนเรื่องของดนตรีหรือโน้ตหรือการร้อง
โอ้โน้ตเลย
อ๋อสอนโน้ตเลย
ผมสอนตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ย
แล้วสอนยังไงอ่ะเออ
ชนิด อย่างเงี้ยนะสมมติโด
โด
ร้อง เร
เรอืม
นะ มี
อืมอืม
อ่ะร้องนะครับ เอาร้อง
โดเรมี
โอ้โหนี่ไปคนละคีย์เลยนะเนี่ย
มันเสียงมันต่ำมากเลยเนี่ยเอามามามา
แต่ถูก
โดโดเรมี
ถูกต้องนะฮะ
โดเรมี
ฟังนะครับ
อ่า มีเรโด โดมีไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรเงี้ย
คือกับเด็กอนุบาลเนี่ยผมเล่นจนเขาแบบฟังเสียงเนี่ยเขาจะบอกกันเลยว่าเสียงเนี้ย
อนุบาล ให้เขามีแบบว่าวิธีการฟังที่แบบแม่น
อ๋อเสียงเนี้ยโน้ตอะไรบอกโน้ตได้เลยแล้วก็มาติดโน้ตได้ถูกต้องด้วย
เออ อ๋อ
ซึ่งก็เรียนกันแบบ ถ้าเทียบว่าความสามารถเด็กอนุบาลผมในเชิง ดนตรีนะฮะเนื้อหาของดนตรีก็น่าจะ สามารถพอไปวัดไปวาสู้กับเด็กมัธยมต้น
ใช้ได้เลย โอ้
หรือมัธยมปลายได้ด้วยซ้ำ
คือตอนช่วงนี้คือสอนแต่เด็กอนุบาลคือเด็กเล็กคือเป็นพื้นฐานใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ ใช่ครับแล้วแต่ตอนนี้เราพัฒนาแล้วฮะเราถึงป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 แล้ว
อืม
หลักสูตรเราไล่มาถึงป .5 แล้วทุกวันนี้
แล้วไม่คิดจะเปิดโรงเรียนสอนดนตรีอย่างที่นักดนตรีรุ่นพี่ๆเขาทำกันเหรอ
คือผมมีความรู้สึกว่าพอทำอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราต้องไปอิงสถานที่ที่เราต้องเช่าในห้างหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ผมมีความรู้สึกว่าดนตรีมันเลยเป็นเรื่องของ
ธุรกิจไป
แล้วมันก็ต้องแพงถูกไหมฮะเมื่อมันต้องแพงผมมีความรู้สึกว่าดนตรีแทนที่มันจะไปรับใช้เด็กในวงกว้าง
อืม
ทำให้คนทั้งสังคมเนี่ยมันมีอารมณ์ละมุนละม่อมก็ไปรับใช้กับคนบางกลุ่มได้เท่านั้นเอง
อ่า
ฮะ
อืมอืมอืม
ก็เลยทำแบบนี้
ค่ะ
ฮะ
อืม
ในโรงเรียนต่างๆ
ก็แสดงว่าที่หายไปอะถึงแม้ว่าจะไปเป็นครูแต่ก็ยังอยู่กับดนตรี
อยู่ดนตรี
ยังอยู่กับเสียงเพลง
ใช่ใช่พี่
อืมและมีโอกาสที่จะมาทำงานเพลงอีก
ถ้าทำงานเพลงตอนนี้ ก็ยังอยากทำนะพี่ชอบแต่มีความรู้สึกว่าวงการเพลงทุกวันนี้มัน
เยอะแล้วเหรอ
ลำบากเนาะ ลำบากตรงไหนฮะตรงโอ้โหเทพผีซีดีเถื่อนนี่ก็โอ้โหมันเยอะคนทำมานี่ก็
มันเยอะมาก บางทีก็เศร้ากันไปเลยเนาะ
เศร้าเศร้าเศร้าพี่
ค่ะ
ทำแล้วไม่เหลือ
แล้วมีโอกาสที่คีรีบูนจะมา รวมกันอีกไหมก็คือตอนนี้อย่างที่บอกว่ายังเจอกันบ้างเล่นดนตรีกันบ้าง
ครับครับ
แต่จะมาแบบ reunion อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจมันต้องขึ้นอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของวงแล้วก็พร้อมที่จะเป็นนายทุนด้วยมั้ง
อ๋อ เค
นะฮะ
ยออกคอนเสิร์ตรวมกันอีกไหมคะ
ไม่เคยเลยพี่ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยฮะ
แต่เพื่อนๆอีก5 คนนี่ยังอยู่ใช่ไหม
ก็ยังอยู่ฮะก็ยังติดต่อ
ก็ยังเล่นดนตรีกันแบบสนุกสนาน
ก็เล่นดนตรีชิวๆกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้เอาใครฟังอยู่
นัดทานข้าวนัดอะไรกันอย่างเงี้ยฮะ
อยากจัดคีรีบูนเชิญเลย
ฮะฮะ ฮะก็ พี่เปิ้ลเลยนะ
เดี๋ยวให้มะจังจัดมะจัง
มาจังมาจังเลยนะเออเอามะจังเลยนะ
<laughs> แล้ว แต่ว่ายังไงส่วนตัวก็ยังไปออกคอนเสิร์ตกับคนอื่นๆอยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็มีไปนะพี่ต้องไป
อย่างภูสมิงก็จะไปละ
ครับครับใช่ครับกับพี่หมิง
แต่ถ้าเกิดมีใครเชิญไปออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็ยังไปอยู่
ก็ไปนะพี่ก็ไปฮะยินดีฮะฮะ
ค่ะอ่ะแล้วช่วงนี้ถ้าให้เลือกเพลงอยากฟังเพลงของใครบ้างที่เราคิดถึง
คิดถึงคิดถึงเหรอโอ้โหเอาแบบขอแบบ คือมะจังนี่ต้องแบบย้อนยุคนิดนึงได้ไหมเอาแบบลึกๆหน่อยได้ไหม
เราไปคิดถึงจังของเรานี่แบบว่า ม
อย่างของพี่จ๋ายอ่ะ
ีเพลงที่ พี่จ๋าย
เออเป็น
จำรัด
เออเป็นรุ่นพี่คณะผมด้วย
เข้าใจ
อะไรอย่างนั้นน่ะน้ำซ้อทรายหรือ
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ
วิ่งฮะเออน้ำซ้อทรายเนี่ยวิ่งหารักมา
น้ำซอสาย นี่น้ำซอสายแล้วมีอะไรอีกของพี่จ๋ายเยอะเหมือนกันเนาะ
อ่อนใจ อ่าฮะ ครับครับพี่ แล้วก
อ๋อเป็นรุ่นพี่ที่จุฬา
็ ใช่ครับที่คณะ
อ๋อ
ฮะหรือไม่ก็อย่างถ้าออกตลกขบขันก็เฉลียงอะไรอย่างเงี้ย
ตลกขบขันด้วย มีตลกขบขันด้วย
อ่าฮะอ่าฮะฮะฮะ
ก็ต้องมาคุยถึงชีวิตประจำวันกันหน่อย
ครับพี่
ว่าวันว่างๆที่ไม่ได้สอนเนี่ยทำอะไรฮะ
ถ้าว่างๆไม่ได้สอนทำอะไรทำสื่อฮะ
ทำสื่อเหรอทำไง
สื่อการเรียนการสอน
อ๋อเหรอเขียนเป็นตำราเองเหรอคะ
เขียนนะฮะก็ทำงานร่วมกับนักวิชาการ
อ๋อเหรอ
ฮะฮะแต่งเพลงแต่งอะไร
แล้วมีหนังสืออะไรออกมาป่ะคะ
เออเราไม่ได้เขียนหนังสือ เราไม่ได้เขียนหนังสือ
แต่เขียนเป็นตำรา
เราเขียนเป็นแผนการสอนแผนการสอนนะฮะอันนี้ก็คือจากที่ตัวเองไม่ได้ไปสอนที่โรงเรียนนะฮะเราจะทำหน้าที่นี้
อ๋อเหรอคะ
เป็นหน้าที่หลักของผมนะฮะ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษาด้วยไหมต้องหมายถึงว่าตำราคุณต้องไปขึ้นอยู่กับเขาไหมหรือไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะพี่นะฮะ
เป็นคืออันนี้มันเหมือนกับเป็นวิชาแล้วเขาเรียกเป็นวิชาอะไรอ่ะ
ก็เป็นวิชาดนตรีเนี่ยฮะ
วิชาดนตรี
ดนตรีฮะอย่างตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ยเขาเรียกว่าวัยเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
คือโรงเรียนสามารถออกแบบกระบวนการเรียนการสอนเองได้เลยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋องั้นแสดงว่าวันว่างก็ยังใช้เวลากับตำรา
กับตำราส่วนใหญ่
ไม่ทำอย่างอื่นเหรอฮะเช่น
ถ้าทำอย่างอื่นมีฮะ
ดูหนังฟังเพลงเล่นกีฬาปาร์ตี้
ออกกีฬากับกีฬานี่ชอบเลย
เราชอบอะไรคะ
ฟุตบอล
อ๋อเล่นฟุตบอล
ยังเล่น
ยังเล่นอยู่
อยู่ ยังเล่นอยู่ฮะฮะฮะพี่จะเล่นมา
ฮะ
วางมาเลย
อ๋อเหรอเล่นทีมไหนจ๊ะ
มันคนละเล่นนะ
เออ
คนละเล่นแล้วปกติเล่นอย่างนั้นไม่เล่นนะครับไม่ดีฮะไม่ดี
แล้วไป ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นะส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นเลยลงสนาม
เล่นเลย คือออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อืมอืม
ฮะฮะ
แล้วไปไหนไหมฮะชอบไปเที่ยวไหน
โดยเฉพาะธรรมชาตินี่ชอบมาก
อืม
นะฮะผมก็จะมีที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อมีที่ต่างจังหวัดจังหวัดอะไรอ่ะ
แล้วฮะ แต่ตอนนี้ราชบุรีฮะ
อ๋อ
แล้วก็จันทบุรี
อืม
นะฮะแล้วก็จะเป็น
ไปอยู่กับอาหนิงเหรอคะพี่หนิงเหรอ พี่หนิงนิรุต
รู้สึกแกจะอยู่ไกลกว่า
อ๋อเหรอฮะ
ผมอยู่ช่วงต้นๆก็ปลูกฮะปลูกก็ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะฮะฮะ
ไปปลูกอะไรฮะปลูกอะไรไว้ป่ะ เหรออ๋อทำสวน
ฮะฮะครับครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ชอบนะสิ่งที่ชอบ
อื มค่ะ อืมแล้ววางโครงการอะไรไว้บ้างไหมคะ
วางโครงการถ้าโครงการในแง่ไหนพี่ต้องถามก่อน
ก็โครงการเช่นว่าเรามีโครงการระยะยาวจะเปิดบริษัทจะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เรา
ทำนู่นทำนี่
จะ ดันบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
กำลังคิดอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
คงเป็นไปไม่ได้
ก็ไม่ได้วางโครงการอะไรไว้
นะฮะ คือก็เรามองในช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะทำมากๆเลยก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์ นะฮะตอนนี้เราทำดนตรีเราพัฒนาหลักสูตรมาจนถึงระดับประถม
อืม
6และประถม 5ประถม6นะฮะสิ่งหนึ่งที่มันคาใจมีความรู้สึกว่าเรายังไม่ถูกใจที่เห็นว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ยัง
อืม อืม ยังอ่อน
มีปัญหายังอ่อนนะฮะก็คือตอนนี้กำลังจะเข้าไปช่วยโรงเรียนแบบโรงเรียนวัดเลยนะ
อืม
เอาแบบเด็กที่แบบ เรียนกันค่อนข้างแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเข้าลองไปทำดูว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืม
นะฮะอันนี้คือโครงการที่คิดว่า อยากทำให้เกิดขึ้นให้ได้
อื
นะฮะ
ม เออแปลกดีนะไม่น่าเชื่อ ไม่น่าคือไม่น่าเชื่อว่ามาทำเกี่ยวกับทางด้านนี้เพราะตอนแรกถ้าเกิดพูดถึงเอ๊ะถ้าจบเศรษฐศาสตร์มาอาจจะไปทางแนวพัฒนา ประเทศชาติพัฒนาอยู่กระทรวงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ย
เนี่ยพี่พัฒนาจริงๆเลย
เออดีดีดี
คือถ้าทำงานบางที
เอาหลักเศรษฐศาสตร์เข้ามาใช้ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ฮะพี่เพราะบางทีพัฒนากับพวกหน่วยงานหรือระบบงั้นเนี่ยผมเคยทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งคือก็ต้องตามท่านน่ะอะไรอย่างนี้นึกออกไหมฮะ
อ๋อเอามาใช้ด้วย อ๋อ
เราเจอลูกนั้นแล้วเราก็ไปไม่เป็นละ
อืม
เราสู้อย่างนี้ดีกว่าคือเราเอาตัวเราเลย มันน่าจะทำอย่างนี้นะ นะฮะแล้วก็ดูผู้ปกครองเห็นด้วยไหมกับกระบวนการตรงนี้ถ้าเห็นด้วยก็
อืม ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นหยอดเงินใส่กล่องไว้ให้เราสักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มีกำลังในการที่จะลุยพัฒนา
อ่า อ่าอ่า ก็มีความสุขดีกับสิ่งที่ทำอยู่
ครับครับ
นะคะ
ฮะฮะฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะที่บางคนอาจจะคิดว่าห่างหายจากวงการไปแต่เขาก็ยังอยู่กับเสียงเพลง
ถ้าจะกลับมาอีกทีถ้าจะให้กลับมาร้องฮะก็คือผมอยากร้องเพลงคู่
แล้ว
นะถ้าโดยเฉพาะถ้าได้ร้องกับพี่เปิ้ลเนี่ย
โอ้โหนี่
จะกลับมา
เปลี่ยนช่วยเปลี่ยน
ขอพี่ตัวนะ
คีย์หน่อยนะ
ฮะ
ช่วยเปลี่ยนคีย์
<laughs> อุ้ยแต่ตะกี้ถูกคีย์แล้วถูกคีย์แล้ว
เอาตะกี้คีย์ต่ำไปหน่อยนะ อ่ะเราจะลากันด้วยเพลงอะไรดีคะอยากฟังเพลงของใคร
เพลงนะฮะที่ชอบนะฮะเป็นน้องผู้หญิงที่แบบ
น้องผู้หญิง
แบบชอบลีลาการร้องเขา โอ้โหนะน้ำส่งน้ำเสียงเทคนิคเยอะคนนี้แพรวๆนะฮะจาดาดาดำจาดำ
ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ย ต้องเต้นตามเขาด้วยนะ
จาดำจาดาดาดา อะไรเงี้ย
ปามี่
ปามี่ฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ่ะแล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะทำให้หลายๆคนที่ คิดถึงคุณอ๊อดคีรีบูนอยู่ก็คงจะหายคิดถึงกันบ้าง
ครับครับ
แล้วไม่แน่โอกาสหน้าหรือในอนาคตอาจจะได้เห็น คีรีบูนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเราจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ก็อย่าลืมบอกคิดถึงจังด้วยนะถ้าเกิดจะมีอะไร
ครับ ได้ครับพี่เปิ้ลครับขอบคุณพี่เปิ้ลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ